วันนี้เป็นพิธีเททองครับจะหล่อกระถางธูป พระพังประการแล้วก็ระฆัง เราจะไม่เน้นเรื่องอยู่ยงคงกระพันแล้วตอนนี้นะครับเราจะเน้นลาภนะตอนนี้ เรียกทรัพย์ไปก่อนนะครับ โรงหล่อนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐม นะครับอยู่นอกเมืองมานิดนึง นะครับใช้บริการกันมานานแล้วไหมตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้านู่นแหละมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบัน อ๋อวันนี้เป็นพิธีเททองครับมวลสารที่ใช้นี่ เอาตั้งแต่ยุคขุนพันธ์ก่อนนะครับ อันนี้เป็น ชนวนมวลสารของพระกิ่งปีหนึ่งเจ็ดตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าไปเททองที่วัดพระบรมธาตุที่นครศรีธรรมราชฮะแล้วอันนี้ก็เป็นมวลสารตั้งแต่สมัยขุนพันธ์เหมือนกันนะครับชนวนมวลสารที่ใช้หล่อ หลวงปู่ทวดรุ่นร้อยปีท่านขุนพันธ์นะอันนี้มันจะมีปล่องชะไหนวัดพระธาตุ แล้วอันนี้เป็น เหล็กไหลผสมอยู่เป็นมวลสารตั้งแต่สมัยคุณพ่อผมอันนี้ก็เป็นข้าวตอกพระร่วงนะครับอันนี้เป็นตะกรุดตั้งแต่สมัยอาจารย์นำตั้งแต่สมัยนู้นนะ ยันให้เรื่องลือนะครับมันจะมีตั้งแต่นะโมพุทธายะ แล้วก็มีตัวรืออันนี้ยันกันโจรถามว่าตำรานี้มาจากไหนมาจาก ของอาจารย์นำนะอยู่วัดดอนตาลาจังหวัดพัทลุงก็สายเขาอ้อแหละครับ แล้วอันนี้เป็นยันของท่านถาวรอายุ จะจะร้อยแล้วครับเก้าสิบกว่าแล้ววัดบ่อจิก ที่ต้องมาก็อยากให้ได้ใส่ของครบถ้วนนะครับ และประเดี๋ยวเขาจะมีพระชยันโตช่วงช่วงนั้นแหละเราจะใส่มวลสาร ถามว่ามีความจำเป็นไหมมีความจำเป็นนะเททองนี้คือเราต้องมาเอง ถามว่าไว้ใจไหมไว้ใจนะกับโรงหล่อแต่ถ้ามาเองมันไว้ใจกว่าใช่ไหม ใส่ได้ครบกว่าประเดี๋ยวเราจะใส่เอง เลิกตั้งแต่บ่ายสามโมงสิบห้าตรงนั้นนะฮะ เลิกชั่วโมงเดียวจะต้องเทให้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 เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงนี้แหละครับ
ถามว่าส่วนตัวโดยส่วนตัวมีประสบการณ์อะไรบ้างก็ สิ่งที่ไม่เคยคาดคิดหรือคาดฝันนะครับก็บางครั้งติดขัดปัญหาใดๆก็อาจจะ ยกมือขึ้นเหนือหัวแล้วก็ขอ ขอบารมีองค์พ่อให้ช่วยคุ้มครองขอ ให้ประสบความสำเร็จขอให้ทำธุรกิจ ราบรื่น ผมห้อยติดตัวองค์พ่ออยู่เสมอนะครับก็ก็ ที่คอก็ยังมีอยู่นะครับก็ยังมีอยู่แล้วก็ที่ผ่านมาก็ก็ประสบความสำเร็จมาตลอด
คือพุทธคุณนี่ เราจะเน้นลาภนะตอนนี้ลาภ เรียกทรัพย์ไว้ก่อนนะครับคือเราจะไม่เน้นเรื่องอยู่ยงคงกระพันแล้วตอนนี้นะครับทรัพย์สินเงินทองลาภเน้นทรัพย์